เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่เป็นคลิปที่สองนะครับ <laughs> คือผมไม่ได้อัดคลิปมานานมากนะครับ และนี่คือ Minecraft นะครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมยังจำได้ไหมครับเออซึ่งผมก็เล่นมานะครับ แบบสร้างบ้านอยู่นะครับนี่ กำลังสร้างบ้านอยู่เลยนะครับ เฮ้ยมีซอมบี้นะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ผมอยากจะมานะครับ ถามนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีอะไรแนะนำผมไหมครับ ซึ่งผมหมดคอนเทนต์นะครับ หมดจริงจังเลยนะครับ อาจจะเป็น เออรายการเพจนะครับ รายการเพจผมผมน่าจะทำต่อนะครับ ผมคิดว่านะ ผมรู้สึกว่า รายการเพจนะครับ ก็มีคนดูเยอะนะครับ ยอดวิวก็หลักร้อยนะครับ อืม ส่วนที่มากยอดวิวผมอยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบ <laughs> อยู่ที่ห้าสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ มีอะไรแนะนำผมบ้างไหมครับ ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะครับ จริงจังนะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปมาสองเดือนนะครับ สองเดือนจริงนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเห็นผมลงคลิปนะครับ เอ่อ ลงคลิปนะครับ มันเป็นคลิปดองทั้งหมดนะครับ ผมบอกไปอยู่นะครับ คลิปนี้น่าจะปล่อยเป็นคลิปที่สองนะครับ คือช่วงนี้ผมหาเวลาอยู่นะครับ หาเวลาที่จะมาอัดคลิปนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะอัดอะไรนะครับ ท่านผู้ชมมีคอนเทนต์หรือมีเกมนะครับ แนะนำผม ช่วยคอมเมนต์นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาก็ก็นานอยู่นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเกม Minecraft นะครับ มันจะมีใครดูไหม <laughs> เฮ้ยเกมยุคสมัยเก่าผมเลยนะ แบบ ยุคแรกๆเลยนะเนี่ย จะไม่มีใครสนใจจริงเหรอ เฮ้ย นี่มันเป็นเริ่มแรกของ ของการเล่นเกมผมผมเลยนะ เนี่ย จริงจังนะครับ Minecraft เนี่ย เป็นยุคที่ เอ่อ อะไรอะ มันเป็นแบบ เออ ผมจะบอกว่าอะไรอะ แบบ เล่นมาแบบ โอ้โห คือผมได้เพื่อนในนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมี Free Fire ผมอยู่ใน Minecraft นะครับมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำ YouTube ด้วยซ้ำนะครับ ผมอยู่ใน Minecraft นะครับ ซึ่งมันเป็นเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนอกนะครับ ก็ แบบอะไรอะ I G I S T R หรือเปล่า dot นะครับ น่าจะเป็น dot I G เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว I G S เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> มันเป็นเซิร์ฟอะนะครับ ใส่ ไอ พี เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้มันก็น่าจะมีอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟ Minecraft นะครับ แต่ ผมก็นะครับ ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft นะครับ ซึ่ง เกมใหม่มันก็มานะครับ เช่น Free Fire นะครับ ส่วนมากคนจะอยู่ใน Free Fire นะครับ และ นะครับผม ก็ มีคนดูจากคลิป สอน Free Fire นะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับ เออ เป็นไงฮะบ้านของเรานะครับ ถ้าถามว่าคลิปนี้มีอะไรผมก็มันจะมีคนดูเหรอ นั่นสิครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีใครมาดูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ผมคิดคอนเทนต์ออกอยู่นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าใครกดเข้ามาดูน่าจะได้รู้เรื่องอะไรบางอย่างนะครับ ผมอาจจะเปิดหน้านะครับ ใครอยากเห็นหน้าผม <laughs> ผมอาจจะเปิดจริงๆนะ เปิดหน้าเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ปีนี้ครับ แต่จะเป็นปีหน้านะครับ ใครที่เผลอเข้ามาดูนะครับ ก็ อืม คือผมมีคอนเทนต์น่ะนะครับ คิดคอนเทนต์ไว้อยู่นะครับ มันน่าจะแบบดีกว่า cast เกมอ่ะท่านผู้ชมว่าไหม ถ้า cast เกมมันก็ ผมไม่รู้ไง คือปัจจุบันมันก็ cast เกมมันต้องคอมอ่ะนะครับ ถ้าไม่คอมมัน ผมคิดว่าก็ไม่ดังสักทีนะครับ ใช่ไหม ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะดังหรอครับ มันก็ไม่น่าจะมีคนดูนะครับ ซึ่งเกมมันก็ต้องจากคอมนะครับ คือจากมือถือมัน มันแบบอะไรอะ มันมาลองก้องแก้งอะนะ <laughs> มาลองก้องแก้งนะครับ มันเป็นเกมแบบ เออ ก็เกมมือถือนะครับ จะไม่ค่อยมีคนดูนะครับ นอกจาก Free Fire นะครับ แล้วก็เกมอื่นๆอย่างเช่น อาร์ วี นะครับ ผมก็คิดอยู่นะครับ น่าจะทำเป็นรายการฮาๆนะครับ เช่นรายการเพจนะครับ รายการเพจผมน่าจะยาวนะครับ ใครที่มีเพจแนะนำก็บอกกัน ได้นะครับ นะ ซึ่ง Facebook ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะแจกแล้วกันนะครับ น่าจะอีก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาแจกอยู่นะครับ เฟซนะครับ ซึ่งคนรู้จักก็นิดหน่อยนะครับ เฉพาะคนรู้จักนะครับ <laughs> จากเกม Free Fire แล้วก็ลูกแคนใน Free Fire นะครับ ก็ ถ้าใคร สนใจนะครับ เออ ถ้าใครแบบ อะไรอะ คนดูเก่านะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะครับ ต่อไปอนาคตนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาดูนะครับ แล้วใครที่เผลอเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ อยากได้เฟซนะครับ ผม ผมอาจจะปล่อยแล้วแหละนะครับ ถึงวันนั้นผม ผมน่าจะบอก ชื่อเฟซไปแล้วนะครับ ใครที่อยากคุยนะครับ ก็ใครที่อยากดูข่าวสารนะครับ ผมก็น่าจะอัพลงเฟซแหละนะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างอะในอนาคตเราไม่รู้นะครับว่ามันจะมีอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำได้แค่ ถ้าคลิปดีๆแบบเออถ้าแบบจะไปรุ่งก็ น่าจะเป็นรายการเพจนะครับ ซึ่งผม ก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องรอแบบอนาคตนะครับว่า ถ้ามีคอมนะครับ อาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็แบบทำไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องมีสักวันหนึ่งอะนะครับ อืม ใครที่อยู่แบบ เออ อยู่ ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ นะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ แบบใส่ ใส่วันที่นะครับ ใส่วันที่แล้วก็ ใส่วันที่วันนี้ วันที่คุณดูนะครับ ผมจะไม่ลืมทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับ ใครที่เป็นคนดูเก่านะครับ <laughs> หรือใครที่ดูไม่จบนะครับ ส่วนมากเขาจะดูกันไม่จบนะครับ อันนี้บ้านเราใช่ไหม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับ แค่มาพูดบอกว่าเออมาถามนะครับ ผมจะมาถามว่า มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจนะครับ ให้ผมทำนะครับ ผมก็คิดไม่ออกนะครับว่ามือถือนะครับ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าใครคิดคอนเออไม่ใช่คอนเทนต์ ถ้าใครคิดว่ามือถือมันทำอะไรแล้วรุ่งนะครับ ช่วย กรุณาคอมเมนต์ บอก กันด้วยนะครับ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะทำอะไรดีนะครับ ในอนาคตนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผม จะไปได้แค่ไหนนะครับ แต่ ปัจจุบันผมคิดว่ามันก็ มันก็ยังอย่างน้อยมันก็เริ่มมีคนดูแล้วนะครับ ซึ่ง ผมจะบอกให้นะครับ ใครที่ทำ YouTube แรกๆ มันจะไม่มีแม้กระทั่งคลิปของเรานะครับ ใครที่คิดว่ามันง่ายนะครับสำหรับการทำ YouTube ผมบอกเลยว่า ไม่ครับ ปีแรกคุณอาจจะ ค้นหาคลิปตัวเองไม่เจอด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้จริงจังนะครับ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ ทำ YouTube เนี่ยนะครับ แล้ว ปัจจุบันนะครับต้องมีคอมเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำ YouTube แล้วเอออะไรอะวาง วางอะไรวาง <laughs> โอ้เล่นเกมแล้วเบอร์โอเคนะครับ มันถึงจะใส่หน้าปกได้นะครับ มันต้องมีคอมนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันทำในมือถือได้นะครับ ผมก็ทำมาในยุคแรกๆนะครับ ซึ่ง ยุคที่ไม่มีกฎ นะครับ แต่ตอนนี้บ้านบ้านเราแบบดูแบบ มาลองกองแกงมากเลยนะ ใส่กระจกอีกสักหน่อยก็ก็น่าจะสวยนะ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนอาจจะมีคลิป Minecraft นะครับ แต่ Minecraft มันน่าจะไม่รุ่งอะถ้าใครมีคอนเทนต์อะไร น่าสนใจก็บอกกันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันเมื่อผมดัง <laughs> Hello โอ้ Minecraft คิดถึง